สวัสดีครับท่านผู้ชม พอกับหนุ่มมาร์ค Channel นะครับว่ามื้อนี้ครับผมจะพาพี่น้องมาเก็บไข่นะครับ ไข่ก็เป็นเอาเขาไปฟักรอบ นี่แหละที่เป็นถาดที่สองนะครับ อ่าที่เป็นถาดที่สอง ไข่ก็ถือว่าได้ ได้หลายพอสมควรแล้วแหละเนี่ย หลายพอสมควรแล้ว สองกรง นะครับนี่ นี่แหละ หลายแล้วไข่หลายแล้วนะครับ อันนี้เป็นนกน้อยครับนกน้อยที่แยกออกจากโบก แยกออกจากโบกมานะครับนี่ จากฟักได้เจ็ดสิบแปดสิบเหลืออยู่สิบกว่าตัว ฟักได้ฟักได้แปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบตัวนะครับ เหลือนกอยู่สิบกว่าตัวสิบ สองตัวว่านี่ แมวกินพี่น้องโอ้ ผิดหวังแฮง อืม กำลังงามๆเลย กำลังได้ประมาณสิบมือสิบกว่ามือแหละนี่น้องหน่อย หายไป ตั้งหลายตัวเนาะ ท้อเลย นะครับ อ่ะก็เลยว่ามื้อนี้ เดี๋ยวโอกาสว่าสิมาเก็บไข่นะครับนี่ ไข่ก็ถือว่าคาดว่าสิได้ เต็มถาดนี้ดอกนะครับ คาดว่าได้เต็มถาดนี้ดอก ถาดแรกผมใส่ไปร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบฟองครับอ่า ถาดผมก็สิใส่ทุกถาดละให้มันได้ร้อยสี่สิบฟองซ้ำกันนะครับ อ่านี่ครับผมถาด ถาดฟักไข่นะครับอ่าเดี๋ยวผมสิ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เก็บไข่ก่อนกุ้งหมูนี่โอ้ก็พังมันพี่น้องกุ้งผม มันไผ่หมอดเจาะไหม หมอดเจาะพังหมดแล้ว อืมโยงเงยโยงเงยอยู่นะครับอ่า ขอเวลาเก็บไข่แป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม อ่าครับผมท่านผู้ชม ได้เต็มถาดแล้วแต่บ่รู้ว่าสิได้จักหน่วยนะครับสิได้จักฟองนะครับ ก็สิได้ถอนคือเก่านั่นล่ะ ถอนใส่ถาดนะครับแล้วก็สินับไปนำให้มันได้หนึ่งร้อยสี่สิบฟองนะครับท่านผู้ชมอืมนี่แหละ ในถาดนึงแล้วนะครับอ่ะ ขอเวลาเปลี่ยนถาดแล้วก็นับ อ่ะครับผมท่านผู้ชม ได้หนึ่งร้อยสี่สิบหน่วยแล้วนะครับ ถาดใหญ่ก็เลยบ่บ่ซ้ำแหน่นปานใด อ่าถาดใหญ่นะครับถาดใหญ่ ก็ถือว่าพอดีสำหรับถาดนี้พอ พอพลิกได้ง่ายนะครับ อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบหน่วยครับ ถือว่าจับแม่นอยู่เลยจับใส่ถาดทั้งล่างนี่ได้หนึ่งร้อยสี่สิบบ่ได้ตืมบ่ได้หยังเลยเป๊ะพอดีเลยวะ นะครับเดี๋ยวเอาไปเอาไปเข้าตู้ให้ก่อนนะครับท่านผู้ชมไป อ่ะครับผม มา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 วันหน้าตู้แล้ว โอ้ไง ฝุ่นครับนี่ครับผม ถาดถาดแรกนะครับที่ผมใส่ สำหรับตู้นี้นะครับ ได้เป็นเชื้อแล้วนะครับเชื้อดีพร้อมนะครับเชื้อดีอยู่ นะครับสำหรับถาดนี้ เนี่ยเบิ่งทดสอบเบิ่งสี่หาหน่วยก็เป็นตั้งสี่หาหน่วยอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิฟักได้จากเปอร์เซ็นต์มันสิฟักได้หลายปานใดนะครับสำหรับ สำหรับถาดนี้แต่ละถาดสิได้หนึ่งร้อยสี่สิบหน่วยครับแต่ว่ามันสิได้จักตัวบ่ทันได้รู้นะครับ อ่ะ สำหรับถาดนี้ก็สิอยู่ นี่แหละอยู่สั้นนี่แหละนะครับ เอาใส่เลย ปั๊บ นี่ครับผม <laughs> สองได้สองถาดแล้วนะครับท่านผู้ชม ห่างกันอยู่ ห่างกันอยู่หามือหามือสี่มือหามือนะครับห่างกันอยู่สี่หามือ อ่า ถ้ามันเก็บได้เก็บไว้ได้โดนผมก็อยากได้ห่างกันเจ็ดมือแล้วเพราะว่ามันสิเป็นมันสิเป็น สมมุติว่า ถาดนี้ฟัก อ่าก็ถ่ายอีกเจ็ดมือถาดนี้ฟักเจ็ดมือฟักเจ็ดมือฟักนะครับมันสิได้ต่อๆกันเป็น ลอดๆไปนะครับแต่ว่ามันเก็บไข่ได้บ่โดนครับ อ่าผมก็เลยหามือหามือนี่ก็ยังบ่ชัวร์ปานใดเดะนะครับยังบ่ชัวร์ปานใด อ่านี่ผม กลับไข่แล้วว่าเช้านี้ มีเชื้อ มีเชื้ออยู่เดะนี่แต่ว่าแต่ว่ามันต้องส่องเบิ่งก่อนมันยามเบิ่งสิบ่รู้ดอกนะครับ แต่ว่ารับรองว่ามีเชื้อแท้นะครับ อ่านี่นะครับ เอาไว้นะครับ ได้ได้สองถาดแล้วนะครับเหลืออีก เหลืออีก ถาดนี้ถาดนี้แต่ว่าสั้นนี่บ่ได้เฮ็ดถาดเลย <laughs> นะครับ อ่าระยะการไกลไฟก็ถือว่าไกลอยู่แต่ว่าบ่น่ามีปัญหาดอกมั้ง นะครับก็ลองลองเบิ่งนะครับเพราะว่าเป็นตู้ทดสอบทดลองนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้หนุ่มมาร์ค Channel ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเก็บไข่อีกคือเก่าแหละเบิ่งทรงนะครับ <laughs> นะครับก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับผม